สวัสดีครับ เช่นเคยครับวันนี้อยู่กับพวกผมนะครับ โจโจ้ซังและโบโบซังครับสาระดีๆมีบ้างไม่มีบ้างก็ดูกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับผมที่เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับสองคันนะครับผมก็คือ Isuzu D-Max X Series และ Chevrolet Colorado นะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับรถยี่ห้อสองยี่ห้อนี้นะครับได้รับความนิยมมากๆนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วด้วยรูปลักษณ์และรูปทรงนะครับที่ทำออกมา นำมาใส่ล้อและจัดทรงนะครับทำให้รถดูสวยนะครับผมอย่าง X Series นะครับผมก็จะมีชุดแต่งนะครับจากตัวของโรงงานเลยครับคือสเกิร์ตรอบคันนะครับและ Colorado นะครับ เมื่อนำมาจัดทรงใส่ล้อนะครับจะรถจะดูดีและมีเสน่ห์สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับตัวรถด้านในนะครับและรอบๆคันกันนะครับผมว่าบอดี้ต่างๆและ ภายในแตกต่างกันแบบไหนนะครับ มาที่ภายในนะครับผมคันนี้ X Series นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมบอดี้ต่างๆก็ยังคงเป็นของเดิมนะครับผมคอนโซลหน้านะครับก็เป็นสีดำนะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับแม้แต่ ผ้าหลังคาก็เป็นสีดำนะครับจะมี แผงประตูนะครับแผงประตูที่มี ตัดกับสีแดงนะครับเป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับ X Series ตัวนี้และ นะครับและ กระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับกระจกมองข้างและระบบ ขึ้นลงกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยนะครับผมเอ่อก็ยังเป็นแต่โลโก้จะเป็นตัวหนังสือจะเป็นสีแดงนะครับจะต่างจากพวก ตัวซูเปอร์แพลตินัมหรือซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับตัวนี้นะครับเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์สีดำนะครับ บอดี้ต่างๆก็ยังคงสภาพเดิมนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี นะครับก็ยังคงเป็นของเดิมโดยไม่มีการถอดออกนะครับคอนโซลกลางชุดเกียร์นะครับก็ยังจะเป็น ที่วางแก้วด้านหน้านะครับแล้วก็เก๊ะเก็บของก็ เป็นของเดิมทั้งหมดนะครับเบาะนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะครับสีแดงนะครับตัดกับดำนะครับผมกำมะหยี่นะครับภายในอาจจะเป็นสีดำโทนสีดำตัดแดงนะครับสำหรับ X Series คันนี้นะครับ แล้วก็ รถคันนี้นะครับผ่านการใช้งานมานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน โลนะครับผมเนี่ยครับเรือนไมล์มันจะเป็นสีดำนะครับมันจะต่างจากพวกตัวซูเปอร์นะครับผมสำหรับรถรถคันนี้นะครับผ่านการใช้งานมาทั้งหมดเก้าปีนะครับเก้าปีเข้าสิบปีปีนี้สภาพภายในนะครับมาในสภาพนี้นะครับก็อาจจะมีการฟอกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ยังคงสภาพของเดิมทั้งหมดนะครับสำหรับการผ่านการใช้งานมาผมว่าโอเคนะครับสภาพนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับ X Series นะครับผม ก็ยังเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับไม่มีการแต่งต่างๆนะครับไม่มีการ remap นะครับผมทั้งสองคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเครื่องเดิมนะครับไม่มีแต่งซิ่งใส่กล่องนะครับด้านล่างหรือ remap นะครับผม ตัวฝากระโปรงนะครับตัวนี้ อาจจะมีการถอดนะครับเพื่อทำสีนะครับผมแต่แก้มซ้ายแก้มขวานะครับหัวน็อตสติกเกอร์ต่างๆนะครับเป็นของเดิมไม่มีการถอดนะครับแผ่นเพจนะครับผมไม่มีการแกะนะครับชุดคานหน้าของเดิมนะครับไม่มีชนหนัก ต่างๆรับประกันนะครับทางเต็นท์รับประกันนะครับผมว่ารถที่นำมารีวิวไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมนะครับตัดต่อสวมทะเบียนแน่นอนครับทางเต็นท์รับประกันสูงสุดให้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปราคานะครับให้ฟังอีกรอบนะครับว่า เจ้าสองคันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ ดาวเท่าไหร่งวดเท่าไหร่นะครับผมเทปนะครับผมตัวนี้นะครับปี สองพันเก้า นะครับจด สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเป็นตัว แอล ที นะครับเป็นตัวไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับ บอดี้ภายในนะครับผมเริ่มจากแผงประตูนะครับผมก็จะเป็นสีครีมนะครับตัดกับกำมะหยี่สีครีมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับควบคุมซ้ายขวาด้วยไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างนะครับผม มาที่คอนโซลด้านหน้านะครับผมคอนโซลก็ยังจะเป็นสีครีมนะครับเหมือนกันนะครับผมที่ตรงกลางนะครับผม เครื่องเสียงต่างๆนะครับยังคงเป็นของเดิมหมดนะครับบอดี้ภายในต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับ พวกวิทยุซีดีนะครับผม คอนโซลหน้านะครับพวงมาลัยก็ยังคงสภาพเดิมต่างๆนะครับเบาะนะครับผมไม่มีเปลี่ยนออกนะครับสำหรับรถที่ผ่านการใช้งานมาประมาณสิบเอ็ดปีนะครับสิบสองปีคันนี้ผมว่า ผ่านการใช้งานมาโดยรักษาสภาพภายในต่างๆไว้คงเดิมดีมากนะครับผมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันเก้าจุดสองพันสิบ แอล ที นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับผมกับเชฟคันนี้นะครับ ตัวรถใช้งานนะครับผมตัวนี้ผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับผมตัวนี้นะครับเลขมาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆก็คงเดิมนะครับสภาพสวยงามนะครับอยู่ครบทุกอย่างนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ยังคงสภาพเดิมทุกชิ้นเหมือนกันนะครับกับตัวภายในนะครับผมภายในห้องเครื่องสะอาดนะครับสวยงามไม่มีแกะไม่มีถอดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปนะครับผม ฝากระโปรงนะครับอาจจะมีรอยถอดบ้างนะครับแต่ รอยซีลต่างๆนะครับเป็นของเดิมนะครับผมสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ไล่มาที่คานหน้านะครับแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจสติกเกอร์ยังไม่โดนแกะออกเลยนะครับผมหมุดเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับชุดหน้าเดิมทั้งหมดนะครับ มาในสภาพที่สวยงามนะครับผมสำหรับรถที่ผ่านการใช้งานมาสิบกว่าปีนะครับผมสำหรับเจ้าเชฟ แอล ที คันนี้นะครับผม ครับผม นะครับสำหรับราคานะครับเจ้ารถสองคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละคันให้ฟังนะครับและเงื่อนไขในการออกนะครับผมมาเริ่มกันที่เชฟก่อนนะครับสำหรับเชฟคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันเก้า นะครับผมจด สองพันสิบ นะครับ ตัวรถเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ แอล ที นะครับกระจกไฟฟ้านะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เอ่อสำหรับเชฟนะครับเงินดาวก็เดี๋ยว inbox เข้ามาคุยกันก่อนดีกว่านะครับยกเว้นเชฟยี่ห้อเดียวครับที่เงินดาวมันจะต่างจากพวกอื่นนะครับต่างกับแบรนด์หลักนะครับผมจะบอกค่างวดคร่าวๆก่อนนะครับค่า งวดต้นที่ สี่พัน นะครับ หกปีนะครับสามารถผ่อนได้ถึงหกปีนะครับสำหรับเชฟคันนี้นะครับ ค่างวดอยู่ที่ สี่พัน นะครับเริ่มต้นนะครับผมราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมที่ราคาของ X Series นะครับผมตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเป็น X Series นะครับตัวแท้จากโรงงานนะครับตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับเมื่อก่อนนะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับผมไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับค่างวดจะเริ่มผ่อนที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับค่างวดจะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดถึงหกปีนะครับผมเจ็ดปีก็ได้นะครับอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเจ้ารถสองคันนี้นะครับผมสามารถทักเข้ามาทางเพจร้านของเราได้นะครับสีคิ้วลำรถคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม หรือต้องการชมรถตัวจริงนะครับมาชมรถได้นะครับเต็นท์ของเราอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือติดต่อตามเบอร์ที่ผมลงให้หน้าคลิปและบนคลิปได้เลยนะครับผมแล้วฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งของพวกเรานะครับคือช่อง YouTube นะครับผมขายรถมือสองสีคิ้วลำรถนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ